ฮะ
ยืนข้างหลังเทพเทือก
อ่า
คือนิพิษเนี่ยนะ
ครับ
ครับอืม
อันนี้ถ้าผมพูดไปก็ คือเวลามาเจรจาวันนั้นผมเห็นภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ อ่า
ครับ
ใช้ใบไม้
อืม
อ๋อ เป็นไงอาจารย์
คือถ้ามาเจรจาอย่างนั้นแล้วมาแอบอยู่หลังคุณหลังคุณสุเทพนะ
ครับ
ก็ใช้ใบไม้ทำกลวย
หมายว่าไง
ครับ
ใบไม้ทำกลวยก็สวมปิด
เออ
ของลับไว้
อ่า
อ๋อ
แล้วก็ยืนเจรจา
ครับ
มัน
ถ้าคุณไม่รู้จักไหม
รู้นะแต่ไม่ได้ใช้ใบไม้นะ
ใคร ใคร
ฮะไอ้ใบไม้ทำกลวยอ่ะ
เออ
ไม่รู้อันนี้สำนวนนี้ผมไม่รู้
อ๋อรู้จักใครเหรอ อ๋อมันไอ้ไปชนเผ่าอะไรใบชนหนึ่งหรือเปล่า
คือเหาะ
นะฮะ
เหาะป่า
อ๋อ
ครับว่าป่า
อ๋อพวกสกายนี่ฮะอาจารย์
ใช่
ครับ
เออเป็นไงฮะ
คือเราไม่ไม่ใช่เราอย่าไปเรียกพวกซาไก่
สกายไม่ดีนะคำนี้
แต่ว่ามันดีอ่ะซาไก่ก็คือมนุษย์คนหนึ่งนั่นนะพูดอ่ะคุณ
ใช่ครับใช่ครับ
บอกว่า ไม่ดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองใช่ไหม
ผมผมไม่ได้ดูถูกนะผมว่าเป็น
อ่าแต่ว่า
ชนเผ่าหนึ่งนึกว่าสากาย
ชนเผ่าซาไก
อ่า อ่า
เขามีวิธีการแบบนั้นเขาไม่
ครับผม
อ่า
นุ่งผ้าเขาเวลามาเจรจากับ
อ๋อ อ๋อ
คนนอกอ่ะ
อ๋อฮะ
เขาก็ ใช้ใบไม้ทำเป็นกรวยแล้วก็ครอบมา
ครอบมา
ก็อายอ่ะ
ครับ
ผมเห็นหน้านิพิษแล้วถ้าอยากถอดเสื้อหมดแล้วทำใบไม้เป็นกรวยยืนครอบไป
ทำไม วันนั้น
อยู่ข้างหลัง
เหมือนเลยใช่ไหมอาจารย์
เหมือนเปรียบเลย
วันนั้นสุเทพเป็นกลวยให้ไงครับ
สุเทพเองก็หัวหน้าใหญ่
เอาเป็น
สุเทพเองก็เละเหมือน
ก็ใช้กรวยเหมือนกัน
กลวยเหมือนกันนะ
กันนะ
ใช้ไม้ไผ่สุเทพ
เอาใช่ไหม
เหมือนกับพวกปาปัวนิวกินี
ครับ
โอ้โหมันป่าเถื่อนจริงๆ
ไม่ คุณสุเทพเนี่ยผมชัดเจนเลยนะตอนที่เขาขึ้นไปพูดเนี่ยนะ
อืม
พอเลิกสลายการชุมนุมเนี่ยแล้วก็โดนโห่กันกระเจิงเนี่ยผมเป็นผมเป็นแกนะผมแย่แล้ว
ครับ
ที่ผมพูดถึงนิพิษเนี่ยเพราะผมฟังอ่ะดูนายนิพิษเนี่ยทำมาหลายอย่างแล้ว
อืม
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 นะฮะเอาง่ายๆนะฮะเออะก็ ขึ้นมาอภิปรายเนี่ยก็สร้างความหมั่นไส้รำคาญให้กับผู้คนพอสมควรนะฮะคือจะกวนเข้าไปเรื่อยป่วนเข้าไปนะแล้วก็ผู้รู้สึกระหว่างช่วงที่มีการชุมนุมเนี่ย
อืม
อืม
นายนิพิษนี่พูดจารุนแรงมาก
อืม
นะเอาละทีนี้เราจะสู้ตายอะไรทำนองเนี้ย
ตายเลย
แต่ปรากฏว่าก็ได้ตายจริงๆกันคือหมดสภาพหน้าหรือสองนิ้วอ่ะ
มาถึงไม่กล้าพูดสักคำหนึ่งเจอตำรวจแต่สั่นแล้วท่าน
ใช่
สั่นแล้วใช่ไหม
นายบ้านนอก
เออ
รู้ว่าตำรวจเอา
กลัว
เออ
จริง
กลัวกลัวตำรวจ ไม่ให้นายเทพเทือกพูดเทพเทือกก็พูดไม่ได้ผล
เออ
ครับ
อาภิสิทธิ์นี่ยังพูดไม่ได้เลยยิ่งพูดก็ไม่ได้ ไปลากชวนมา
ชวนก็หอบหอบ
ลากคุณชวนมา
ชวน
แฮกๆมา
ชวนก็เอาตำแหน่งนายกสองสมัยมาพูดกับชั้นประตูเจ้าตัวมาแม่เข้า ชวนนั่งทรุดกองกับพื้นเลย
ครับ
เออ
ไม่เหลืออดีตนายกสองสมัย ผมถอดนายกชวนออกจากคนภาคใต้แล้ว
ชอบเลยนะ
ผมอาย
อายใช่ไหมเอาสุดเลยฮะวันนั้น
ชวนนะนี่แต่พูดอีกซ้ำอีกทีหนึ่งแต่เรื่องนี้
ครับ ครับ อ้าว
ไม่ว่าใครประท้วงที่ไหนนะ
ครับ
เขาจัดม็อบที่ไหนม็อบเล็กม็อบใหญ่นะชวนด่าทุกม็อบ
อืมอืม
อ่า
ถ้าชาวบ้านที่เป็นพวกชวนจัดม็อบแล้วบอกผมจัดม็อบชวนบอกม็อบอย่าจัดม็อบผิดหมดจ จ้าหน้าที่ถูกหมด
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ถ้าเราไปประท้วงที่อำเภอชวนบอกอำเภอถูกพวกประท้วงผิด
ครับ ถ้าวันนี้เป็นหัวหน้า
คือม็อบนี่ไม่เคยดีในสายตาชวน
ครับ
ครับเอาทำไมเที่ยวนี้มานำมา
ชวนกลายเป็นหัวหน้าม็อบ
หัวหน้าม็อบ
มันสิ้นไรมาตอกอ่ะ
เข้าไปเจรจาด้วย
เออ
คือไม่เหลือแล้วไงไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
เปล่าที่ คือเนี่ยมันแสดงนะว่าแกเนี่ยไม่ได้มีประสบการณ์การม็อบจริงๆผมว่าแกต่อรองไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ต่อรองอะไรเกลียดม็อบเป็นชีวิตจิตใจในชีวิต
ไม่ต่อหรอก
เออไม่ว่าต่อรองกับตำรวจนะไม่เป็นเรื่อง
นี้ อายุเจ็ดว่าไม่ได้ต่อรองอะไรไปขอร้องเขา เพราะตัวเองกลายเป็นหัวหน้าม็อบแล้ว
ครับ
แต่ต้องไป
คือสุเทพฝากออกมาอย่างเงี้ยป่ะอาจารย์
แบบทั้งสุเทพและอภิสิทธิ์อ่ะ นิพิษก็ไปอยู่ข้างหลังอีก
หลบหลังสุเทพ
คือเป็นเป็นคนที่ดูถูกระบอบประชาธิปไตยมาโดยตลอด
ครับ
แต่วันนี้จะมาใช้ระบอบประชาธิปไตยปรากฏว่าใช้ผิดหลักอีกใช่ไหมฮะ
เออในเว็บไซต์เนี่ยเขามีคนตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจนะที่จะถามความเห็นสองท่านเลยถามที่อาจารย์เขาบอกว่าในการโหวตเนี่ยนะครับรับหลักการเนี่ยวาระแรกเนี่ยของพรบนิรโทษกรรมเนี่ย
อืม ครับ
นะฮะสามร้อยกับร้อยยี่สิบ นะฮะ ร้อยกว่าร้อยต้นๆเท่านั้นร้อยยี่สิบนะฮะ มีคำถามที่น่าสนใจนะฮะคือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีอยู่ร้อยหกสิบเสียง หายไปไหนสี่สิบเอ็ดเสียง นี่ยังไม่รวมภูมิใจไทยด้วยนะครับนี่นี่นี่ผมนับหมดแล้วนะถ้าให้มึงงดออกเสียงถ้าอะไรต่างๆไม่เอาเสียงเนี่ยนะหายไปไหนสี่สิบกว่าเสียง
มันก็ถึงเวลาแล้วมึงผมว่า
เพราะเพราะถามผมเนี่ยผมก็เห็นคนก็ลงมาสี่ร้อยห้าสิบเก้าคนนะวนไงไงมันก็ต้องเกินนะ
ครับ
อาจารย์ความเห็นไงถามอาจารย์ก่อน
ก็ไม่รู้มันไม่ลงบ้างนะ ลดออกเสียงจะบ้าง
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ unity หรือว่าความเป็นหนึ่งเดียวกันมันมีปัญหาหรือเปล่าอาจารย์
ใช่ มันไม่ใช่มันอาจจะเป็นว่าเหนื่อย
เมื่อคืนไม่ได้นอน เดินสี่สี่กิโลอย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่มันเดินเดินแล้วก็มา คือบางคนเขาก็เริ่มเห็นนะผมคิดว่าพวกประชาธิปัตย์บางพวกบางคนนะ
ครับครับ
พวกไอ้อลงกรณ์พวกนี้มันก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันสู้ไปก็ป่วยการเปล่า
ครับ
ครับ
อืม
แต่ไปตายถ้าเดินตามหลังพวกนี้สงสัยตายกันทั้งรัง
ต้องครอบครัวกันหมด
ตายหมด เลยชักจะปลีกตัวกันบ้างแล้ว
ไปดีกว่า
อ่า เฉยๆดีกว่าอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆดีกว่า
ครับ
ไม่มันหาเยอะอ่ะ
อืม
หาเยอะจนผิดสังเกตนะฮะ
ครับ
เพราะจริงๆนี่เท่ากับเท่าไหร่สี่สิบจากร้อยหกสิบก็เท่ากับประมาณ หนึ่งในสาม
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องน้อยๆนะอาจารย์ อ่าผมผมอ้าวโอเคหนึ่งในสี่หนึ่งในสี่หนึ่งในสี่
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้อะ
ต่อไปนะประชาธิปัตย์สมมติเลือกตั้งนะ ถ้าสมมติประชาธิปัตย์ชนะขึ้นมานะ
ครับ
ชนะพรรคเพื่อไทย
ครับ
ประชาชนทั่วประเทศต้องประท้วง
ทำไมล่ะครับ
ก็ต้องว่าประชาธิปัตย์โกง เข้าใจไหม
ครับ
คือเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นความเชื่อแล้วนะของคนทั้งประเทศเลยว่าประชาธิปัตย์ต้องแพ้
ครับ อืม อืมอืม
ครับ
ประชาธิปัตย์ต้องแพ้
อืม
ถ้าบังเกิดว่าประชาธิปัตย์ชนะแสดงประชาธิปัตย์โกง
ชนะขึ้นมานี่โกงแน่นอนนะครับเออ
โกงแน่นอน สมมุติว่าไม่ได้โกงนะสมมุติ
สมมติว่า
สมมติสมมติ
ประชาชนนะมันจะว่าว่าโกง
ว่าโกงเพราะแพ้มาตลอด
เนี่ยมันทำ เออมันทำจนพรรคกลายเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ
ครับ
ครับ
มันมันสร้างสร้างความรู้สึกได้อย่างนี้คุณเก่งมากประชาธิปัตย์
อืม คือไม่ได้พัฒนาเลยเลยทำให้ตัวเองกลายเป็นเสียไปเรื่อยๆเรื่อย
ไม่ คือต่อไปประชาธิปัตย์สมมุติว่าประชาธิปัตย์บังเกิดว่าคนมันเบื่อเต็มทนแล้วไป
ๆเออ
ลงให้ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ชนะเกินครึ่งเนี่ย
ครับ
คนทั้งประเทศหรืออาจจะทั้งโลกหาว่าประชาธิปัตย์โกงนะ
พวกเขาไม่เชื่อใช่ไหม
เขาไม่เชื่อเพราะเขาเชื่ออย่างเดียวว่าถ้าเลือกตั้งประชาธิปัตย์ต้องแพ้ต้องแพ้ต้องแพ้
ไม่ต้องแพ้
แหมแม่ คุณทำได้นี่คุณสุดยอดเลยประชาธิปัตย์
ความสามารถ
ความสามารถ
อ่าแล้วแล้วคุณเกิดคิดไงเรื่องเหลือเหลือแค่สี่สิบเนี่ยได้หายไปสี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ย
หายไปสี่สิบผมว่า <laughs> คงจมกองเลือดไปหมดแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ่า
คืออย่างที่อาจารย์สุชาท่านท่านก็กล่าวไว้
อืมอืม
คนคนที่มันมองแล้วเนี่ย ทำไปก็ไปไม่รอด
เออ
ใช่ไหมสี่สิบคนนี้ก็อาจจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ที่เรามีข่าวว่าเขาจะปลีกตัวอยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมฉะนั้นเขาก็ไม่ลง เพราะเตรียมตัวไปอยู่แล้วใช่ไหม
เออฮะ
เขาไปหาความที่เป็นจริงหาความชอบธรรมแล้วก็หา มาอยู่กับประชาชนเขาเขามีความสุขกว่าที่จะมาอยู่มาเป็นโจรมาเป็นอะไรที่ถูกประชาชนคอยกลด่าประชาชนคอยขับไล่เขาก็ไม่เอาเขายังคือว่ายังมีความเป็นมนุษย์บ้าง
อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะ ผมคิดว่า <laughs> ถูกต้องไหมครับท่าน
คือคน
คือไม่ใช่ไม่ใช่กระเบือ
ไอ้ไอ้คนสี่สิบนั้นนะ
ครับ
คือเป็นเสรีชน
ครับ
ครับ
คือยังอยากจะเที่ยวทั่วประเทศไทยได้
อืม
ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เดินไปไหนอย่างอิสระชนได้
ครับ
แต่ถ้ายังขืนอยู่ประชาธิปัตย์เนี่ยมันไปได้ภาคใต้ส่วนหนึ่งแต่อยู่กรุงเทพ
ไหนไหน นอกนั้นไปไหนไม่ได้เลย
ไปไม่ได้
ครับ
ไม่กรุงเทพก็เดินไม่ทั่วนะอาจารย์
ไม่ทั่วไม่ทั่ว
เพราะหลายที่เขาไม่เอาเหมือนกัน
ครับ
มันมันเป็นทำไมอ่ะเหมือนกับติดคุกอ่ะ
ครับ
ครับ
ถ้าอยู่เป็นประชาธิปัตย์เหมือนติดคุกในประเทศตัว
อืมอืม
ถูกต้อง
เองนะ
อืมอืม
ครับ
ภาคใต้ก็ไปได้ก็ ตั้งแต่ชุมพรเนาะอาจจะไปได้ แต่ว่า ถ้าไปเหนืออีสานไม่ได้เนี่ยมันมันไม่รู้จะเป็นทำไมเหมือนกัน
ใช่ใช่ อืม
ครับ
เนี่ยทำให้นึกถึงถึงสภาพที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าเขาไปปล่อยข่าวเนี่ยนะฮะ นี่ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งรู้ว่าวิธีการหาเสียงแบบประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับคือผมเข้าใจอ่ะเขามีเขามีเขาเรียกอะไรวิชามารมันเยอะแต่เที่ยวนี้มันหนักกว่าวิชามารนะอาจารย์
โทรศัพท์มาหาผมตอนเช้า
เออ เออฮะเออฮะ
บอกว่าสถานการณ์ในเมืองกรุงเทพเป็นไงบ้างนี่เห็นก็บอกสถานการณ์เลวร้ายน่ากลัว
โอ้โห
ผมผมไม่ต้องถามว่าใครพูดหัวคะแนนประชาธิปัตย์อ่ะ
อ๋อ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็ต้องเที่ยวบอกตอนเช้าไปเที่ยวกินกาแฟ
อืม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  ครับ
แล้วก็ ผมพูดอ่ะ
อืม
ในเรื่องร้ายงั้น
นั่งคุยกันในเรื่องไม่ดี
อืมอืมอืม
กรุงเทพมันแย่แล้วนะตอนนี้ทหารออก แล้ว กำลังจะยึดอำนาจแล้ว
เออ
ชินวัตรหนีหมดแล้ว
เออ
อ่าใช่
เออเออ
ถ้าไม่หนีคนที่ไม่หนีที่เป็นชินวัตรนะเขาอาจจะเก็บนะครั้งนี้
เออ อ่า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 
เรามันพูดไปเรื่อยแล้วพูดโอ้โหน่าฟัง
ปลอบใจตัวเองก็ป่ะอาจารย์
มันไม่ปลอบใจแต่เรื่องชวนเรื่องนี้ไม่พูดอ่ะ
ไม่พูดนะ
เรื่องยังไม่พูดถึง
ไม่ได้ไปขอขอชั้นประทวนเนี่ยนะ
ตอนสุดตอนสุดไม่ไม่
ไม่พูดครับ
ไม่พูดถึงนี้ครับตอนสุดหนึ่งคือพวกนี้ใช้หลัก เดิมๆนะ
ครับ
อย่างสมัยก่อนเนี่ยอ้าวเรียก หน่วยงานรัฐวิสาหกิจหยุดงานมั่งอะไรมั่งเนี่ยอย่างที่พี่ที่พูดในวันนั้นให้นัก่การนักบินของไทยอินเตอร์นี่หมายถึงว่า
อืมอืม ครับครับครับใช
ทำลายเลยนะจุดคนต่างชาติอะไรนี่มันจะยุ่งไปหมดเหมือนกับยึดสนามบินอ่ะเขาไม่บินใช่ไหมฮะพวกต่างชาติก็ตกหมดถูกไหม
ไม่
คือคือมันอยู่บนเขาบรรทัดอ่ะ
ครับ
เที่ยวห้อยเที่ยวโหนเหมือนลิงอย่างนี้แล้วบอกว่า
มันเหมือนกัน
ให้เขาหยุด
นะฮะ
ให้ก็ได้นักบินหยุดมันไปเชื่อมันทำไม
ก็ถึงว่าแต่ไม่มีใครหยุดไง
ไปเชื่อนิพิษทำไมแล้วก็มันจะหยุด
ครับ
ไอ้ประชาบัตรมันก็ไม่ได้ห้ามไอ้พวกไม่ได้คุมไอ้พวกรัฐวิสาหกิจอะไรได้
อืม
ครับ เพี้ยนสมัยก่อนก็นี่ เรียกเรียกร้องที่นี่หยุดเรียกร้องการไฟฟ้าดัดสวิตช์ไฟอะไร
ตัดไฟฟ้าอะไรว่ากัน
ทำไม่ได้
เยอะแยะไปหมด
เลอะเทอะไปหมด
ฮะโกงกันอ่ะ
เพี้ยนใช่ไหมครับคนพวกนี้มันก็ใช้หลักวิธีเก่า
ไม่ไม่ที่ผมที่ผมกำลังพูดถึงนิพิษเมื่อกี้เนี่ยนะฮะที่โทรเข้าไปเนี่ยมันเข้าข่าย
ๆครับ
ยุยงให้เกิดการกระด้างกระเดื่องนะมันผิดกฎหมายนะอาจารย์
ก็ยุยงไงยุยง
ไม่มันมันมันไอ้กฎหมายอย่าไปพูดมันมันผิดอยู่ทุกวันน่ะ
ครับ
เออ
แต่ถ้าคนอื่นผิดไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
อ่าไม่ได้มันโวยน่าดูเลย
ฟ้องแหลกเลย
นะ
นี่แค่แค่ยุยงให้เขาหยุดนี่มันยังจิ๊บจ้อยนะ
เออ
มันยุยงทหารออกมายึดอำนาจยุยงคนนั้นคนนี้ออกมาล้มล้างระบบการปกครองอย่างแบบประชาธิปไตยนี่มันไม่ยิ่งหนักกว่ามันเป็นกบฏมันยังเฉยเลยอ่ะแล้วมันไปเรียกนักบินไม่ต้องขับเครื่องบินแค่นี้มันถือว่า
ครับ
สบายบือ
ไม่อาจารย์ต้องเข้าใจนะถ้าหากว่าผมผมเป็นนักบินการบินไทยคนไหนเนี่ย
บอกใช่ไหมครับท่าน
<laughs> ผมเชื่อตามไอ้นายนิพิษเนี่ยนะ
ครับ
ผมผมผมว่าผมไม่น่าเป็นนักบินนะผมน่าจะไปเช็ดล้อเครื่องบิน เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
บินทีหนึ่ง per diem จะล่อเขาไปเท่าไหร่
เนี่ย โชโชคดีนะพี่โชคดีอะไรรู้ไหม
ได้ค่าบินเนี่ยนะฮะ เออ
ที่นางกาแฟหกไม่ได้เป็นนักบินนะไอ้กาแฟหกเป็นนักบินเนี่ยเพอเพอมันอาจไม่บินใช่ไหม
เออดีแล้ว ไอ้มันเบี้ยเลี้ยงมันน้อยอาจารย์ มีฮะมีในผมยอมรับว่าในทีจีเนี่ยมีไอ้ประเภทบ้าๆอย่างเงี้ยอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องบอกนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ในทีจีที่ที่รู้จักกันเนี่ยนะครับพวกนักบงนักบินเลยนะ
ครับ มีฮะมีหมดอะ
พวกมันจะบ้ากันใหญ่แล้วนะฮะคราวที่แล้วที่เขาโกรธเลยมากที่สุดรู้ไหมครับโกรธก็คือคนที่นายอภิสิทธิ์นายนิพิษไปสนับสนุนคือไอ้พวกพันธมิตรไปยึดสนามบิน
อ่าครับ
นั่นแหละเขาโกรธมากนะครับคนที่ที่เป็นนักบินเวลาบอกเนี่ยมันเลวมากนะฮะ
อืมครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะเสียเงินไปเท่าไหร่เสียหายเท่าไหร่ประเทศชาติพินาศ
โอ้โหสามแสนกว่าล้านตอนนั้นรู้สึก
พินาศโทษนะครับฉิบหายไปเท่าไหร่เออ
ทั้ง ทั้งไอ้สินค้าที่เขาต้องใช้ air cargo ไปเนี่ยนะ
ใช่ นั่นน่ะดิ
โอ้โหมันคือถ้าเขาใช้ air cargo นี่มันแพงมากนี่นะแต่ว่าสินค้าพวกนั้นต้องด่วน
ถูกต้อง คุณภาพต้องสูงราคาต้องแพง
ต้องด่วน ต้องด่วน
ใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าเฟ่หมดใช้ไม่ได้
เจ๊ง
หลายแสนล้านนะวันนั้นหมดไปสามแสนกว่าล้านนี่คือที่คุณผ่านประเทศชาติภายในไม่กี่วันเนี่ยผมอยากจะถามว่าทำไง
ก็นี่แหละครับ มันยังไม่เข็ดนะครับมันจะให้หยุดหยุดงานอีก
ไม่เก็บ แต่แต่เวลาเขาอย่าเอาเอาสามแสนล้านเนี่ยเอามาเอามาช่วยประชาชนในประเทศในกรุงเทพหรือจังหวัดต่างๆไม่ไม่ให้ประสบกับความเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วม
จะเป็นจะตายให้ได้นะ ครับ
มันค้านแทบตายแต่มันทำลายสามแสนกว่าล้านวันเดียว
ครับครับ โอ้โหครับ
สิ่งเหล่านี้นะ
อ่าฮะต้อง
ครับ
ก็แหมกำลังสนุกครับแต่ว่าเวลามันก็น้อยลงไปทุกทีทุกทีไงไงต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังนะฮะรับชมรายการของเรานะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เกษตร
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ